สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนิวก็จะมาสอนในหน่วยเรื่องครอบครัวสุขสันต์เรื่องการมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัวค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ การมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัว คือ การที่คนในครอบครัวดูแลกันและกัน และดูแลบ้าน เพื่อให้ครอบครัวนั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ เด็กๆก็สามารถดูแลบ้านได้ โดยการช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมง่ายๆ เช่น อะไรบ้างคะเด็กๆ คนไหนตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน ซักผ้ารดน้ำต้นไม้ เด็กๆ คนไหนทำได้บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เราไปท่องคำคล้องจองไปพร้อมๆกับคุณครูกันนะคะ ครอบครัวของฉันมีอยู่หลายคน อย่าได้สับสน ตามมาดูซิ อีกรอบหนึ่งนะคะ ครอบครัวของฉันมีอยู่หลายคน อย่าได้สับสน ตามมาดูซิ เด็กๆคนไหนท่องตามคุณครูได้บ้างคะ ปรบมือให้กับตัวเองเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องการมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัว เด็กๆ อย่าลืมนำกลับไปใช้กันด้วยนะคะ เราไปเล่นกิจกรรมส่งท้ายกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เข้าสู่คำถามท้ายบทเรียนแล้วนะคะ เด็กคนไหนจะตอบคำถามคุณครูได้บ้างนะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆ คนไหนเอ่ยที่ปฏิบัติตนได้เหมาะสมที่สุด 1. น้องน้ำอุ่นร้องไห้งอแง 2. น้องฟ้าใสเชื่อฟังคุณแม่ ข้อไหนนะ 1 หรือ 2 ติ๊กตอก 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 เด็กๆ คนไหนตอบคำถามคุณครูนิวได้บ้างคะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ เด็กๆ คนไหนตอบคำถามคุณครูนิวได้บ้างคะ เฉลย คำตอบก็คือข้อ 2 นั่นเองค่ะเด็กๆ น้องฟ้าใสเชื่อฟังคุณแม่ค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ ตบมือให้กับตัวเองเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆก็จบไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ